สวัสดีครับ ผมประภาสบุญชุ่ม ผู้อำนวยการกองช่าง เทศบาลตำบลเขาพระงาม ในส่วนของผมจะเป็นเมืองอยู่ดี ซึ่งรับผิดชอบทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน โครงการขยายแยกโคกกระเทียม พร้อมติดตั้งโคมไฟส่องสว่าง ถนนทางหลวงชนบทขุนศรีอินทราทิตย์ เชื่อมแยกถนนทางหลวงหมายเลข1 กม. 166+200 เพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนซ้ำซาก บริเวณดังกล่าวเป็นแยกการจราจรมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์โดยเฉพาะในเวลาค่ำคืนมักจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เทศบาลตำบลเขาพระงามได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ทางหลวงชนบทจังหวัดลพบุรี แขวงการทางลพบุรีที่ 1 จนแขวงการทางลพบุรีที่ 1 ได้จัดสรรงบประมาณในการดำเนินการทำเป็นสี่แยกการจราจร และหลังจากทำสี่แยกการจราจรแล้วเสร็จ ยังไม่เกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน โครงการต่อไปนะครับ โครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซาก ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นี่คือภาพเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี 2558 บริเวณถนนพหลโยธิน กม. 164+855 ผ่านโรงแรม JRD ตำบลเขาพระงาม ทางเทศบาลจะขอวางท่อระบายน้ำเส้นสีเขียวและเส้นสีแดงนะครับ และอีกจุดหนึ่งบริเวณแยกเข้าวัดเขาพระงาม จะขยายท่อระบายน้ำกม. 165+387 โดยโครงการวางท่อระบายน้ำบนถนนพหลโยธินและถนนทางหลวง เพื่อขอรับงบประมาณดำเนินการจะเป็นเส้นสีเขียวและเส้นสีแดงนะครับ เพื่อระบายน้ำลงสู่คลองชัยนาทป่าสักบริเวณหน้าสำนักงานชลประทานที่ 10 และอีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โดยการดาดคอนกรีตลำรางสาธารณะ บริเวณหมู่ที่ 9 ตำบลเขาพระงาม และหมู่ที่ 10 ตำบลท่าแค เส้นตามเส้นสีแดง เพื่อระบายน้ำลงสู่โรงสูบน้ำไฟฟ้าบ้านท่าแคและคลองชัยนาทป่าสัก อันนี้คือรูปภาพการดำเนินการโครงการแล้วเสร็จ โดยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีเมื่อปี 2563 ทำให้สามารถระบายน้ำลงสู่คลองชนะป่าสักได้รวดเร็วขึ้น และเทศบาลตำบลเขาพระงามได้ประสานกับสสประทวนสุทธิอำนวยเดช สสลพบุรีเขตที่ 1 เพื่อประสานงานโครงการดังกล่าวที่ยังไม่แล้วเสร็จให้ลุล่วงไปด้วยดี ที่ผ่านมาเป็นโครงการที่เทศบาลได้ดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 2 โครงการ แต่เทศบาลยังมีโครงการดีๆ โครงการที่ จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน